การจึงมีความต้องการสงวนอันเป็นที่แย่งอาชีพของคนไทย ขณะนี้ได้เวลาอันสมควร
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูล ท่านผู้แทนท่านปลัดจังหวัดสตูล ท่านพาณิชย์จังหวัดสตูล ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูล ท่านแรงงานจังหวัดสตูล จัดหางานจังหวัดสตูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสตูล ประกันสังคมจังหวัดสตูล และก็ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูล และทางปลัด อบต. ทุ่งนุ้ยนะครับ และก็ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับ ตามคำสั่งคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้างสถานประกอบการ ตามพระราช
เสียงหัวใจมันเต้นแรง เตือนขึ้นมาไม่ยอมแพ้ มองไปข้างหน้าไม่ลังเล ไม่มีอะไรจะฉุดเราไว้ เราจะลุย เราจะไป ไม่มีใครหยุดเราได้ เสียงแห่งความหวังจะดังขึ้น ก้องไปสุดฟ้าไกล ปลดปล่อยพลังจากในใจ ทะยานไปในโลกกว้างใหญ่ แสงแห่งฝันจะนำทางเราพุ่งไปถึงปลายขอบฟ้าไกล ทุกความเจ็บ ทุกความช้ำ กลายเป็นพลังที่คอยหนุน หัวใจเราจะนำทางเรา พร้อมเผชิญกับขอบฟ้าไกล ทุกความเจ็บ ทุกความช้ำ กลายเป็นพลังที่คอยหนุน หัวใจเราจะไม่ยอมแพ้ พร้อมเผชิญกับทุกเรื่องราว เราจะลุย เราจะไป ไม่มีใครหยุดเราได้ เสียงแห่งความหวังจะดังขึ้น ก้องไปสุดฟ้าไกล ปลดปล่อยพลังจากในใจ ทะยานไปในโลกกว้างใหญ่ แสงแห่งฝันจะนำทางเราพุ่งไปถึงปลายขอบฟ้าไกล ทุกความเจ็บ ทุกความช้ำ